โอเคครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับผม ในวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่หนึ่งเดือนสี่กันนะครับ สภาพอากาศในวันนี้จะมีอะไรเข้ามาดูกันเลย ในวันนี้ก็จะเป็นสภาพอากาศหิมะตกหนักนะครับ ช่วง สิบนาฬิกาสามสิบห้าถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบห้า เราเข้ามาดูในเขตจับกันเลยนะครับ ก็เข้ามาดูในเขตจับระดับต่ำกันเลยนะครับ ก็ลงมาที่สภาพอากาศหิมะตกหนักเลยนะครับผม ครับโปเกมอนก็จะมีตามที่เห็นเลย เราย้ายมาดูในเขตจับระดับสูงกันต่อเลยครับ ก็ลงมาที่สภาพอากาศหิมะตกหนักเลยนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย สำหรับในวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบาย